สวัสดีค่ะ ใครสามารถกด Pop It อันนี้ได้ก่อนนะคะช่วยกด ช่วยกดเยี่ยมให้หนูหน่อยนะคะหนึ่งสองสาม ทุกคนหนูเป็นผู้หญิงนะคะไม่ใช่ผู้ชายนะคะ ทำอะไรให้ดู เดี๋ยว หนูทำแบบนี้ได้ค่ะ นี่ค่ะ คุณทำได้ไหม ถ้าทุกคนทำได้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าทุกคนทำได้บอกด้วยนะคะ แค่นี้ก็หมดแล้วนะคะแต่เราเล่นให้ดู ใหม่ อันนี้อันไม่บล็อกค่ะ แค่นี้นะคะแต่เราขอเล่นอันป๊อกก่อน อันนี้ทุกคนลืมแล้วว่าหนูเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหนูเป็นผู้หญิงค่ะ ก็เห็นหนูมาใส่กางเกงคิตตี้ไหม จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ